ฮ่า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 ถึงกับออกปากเลยติยาย ยายทวดครับ ถึงกับออกปากเลยติโอ้ย เป็นตะเลือตนยายทวดเนาะ จะจมให้เขาหลายเด้เขาสิไล่หนีออกจากเฮียนเด้นิทานครับพี่น้อง นิทานยายทวดจม อ่ายายทวดจมให้หลาน จมให้ลูกหลานครับพี่น้อง จมว่าจังไดวัดติ
โอ้ยจังมันมันมีแดงไหลออกไหลออกดังเงินน่ะมันก็เป็นจังสี่วะเงินที่ไหลออกคักแท้มันก็บ่ไหลเข้าตั้งแต่คบบักอันนี้มามันคือไหลออกไหลออกจังสี่แต่ก่อนนั่นนะคบกับบักอันนั้นนะเงินก็ไหลเข้าไหลเข้าแหมมันคือจังไหลออกคักแท้เบ้าให้กูฟังมันกันนะ
เออ ยายครับ ก็คือว่า การลงทุนทุกอย่างมันต้องใช้เงินครับยาย เราต้องเอาเงินไปหมุนก่อน เราต้องทำให้ความน่าเชื่อถือของเราเนี่ย ให้มันแบบว่ามี power มีความน่าเชื่อถือในตัวเราครับยาย
ใช่ค่ะยาย ยาย มันแกธรรมดาแหละ การลงทุนทุกอย่างมันต้องใช้เงินกับยาย ยายค่ะ ยายไม่ต้องคิดมาก
มันแมนอยู่บ่มันคือไหลออกหลายแท้มันคือลงทุนหลายแท้มันเบิดไปหลายล้านเดี๋ยวเด็ดเด็ดอะเบ้ยยายก็คิดน้ำแม่
เออยาย ยายไม่ต้องซีเรียสนะครับ ผมมีโปรเจกต์อีกเป็นร้อย เป็นร้อยโปรเจกต์ครับยาย ยายเชื่อผม ยายเชื่อผม ผมจะพายายร่ำพายายรวย
ชาติไหนละชาตินี้กูก็สิบ่วิทย์แล้วเนี่ยกูบ่เหลืออีกเวลาบ่อีกบ่กี่ปีแล้วเนี่ยมึงชาติไหน
เออ ผม ผมรับปากยายไม่ได้นะครับ แต่ผมรับปากเลยว่า ผมจะลงทุนทุกบาททุกสตางค์มันต้องคุ้มค่าแน่นอนครับยาย
คุ้มค่าแบบไหนนะคุ้มค่าแบบเบิดไปเบิดไปเนี่ย
คุ้มค่าครับ เราจะต้องได้เอ่อชื่อเสียง ได้มีชื่อติดติดเทรนด์ติดเอ่อทางโซเชียลครับยาย
และแล้วมันจะได้เงินคืนบ่ล่ะ
เอออันนี้ผมยังไม่รับปากนะยาย ผมขอเวลาไม่นานครับยาย
ยาย ยายก็ให้เกียรติผัวหนูแน่ ยายก็เชื่อมั่นในตัวผัวหนูแน่แม่ยาย ยายเสียใจโลด อันหนูเลือกมาในแต่ละคนนี่ อันหนูคิดว่าดีที่สุดแล้วล่ะยาย
อ๋อแล้วแต่มึงแล้วแต่มึงอ๋อกูคิดว่าบักน้อยๆเก่าก่อนแด้บักอันนั้นน่ะมันคือจังหาเก่งแท้ แต่ละมื้อตะเวนเรเวนเลี้ยงถึงลูก หาถึงเงินสร้างเฮียนสร้างศาลอ้าย ยายคิดฮอดมันแหม
ยายยายพูดอย่างนี้ไม่ถูกนะยาย ยายพูดอย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่า ยายดูถูกความสามารถผมนะ
ยาย ยายคะยายอย่าไปเว้าจังซั่นแหม เว้าจังซี่เขาก็เสียใจเด้อผัวใหม่หนูนี่เขาเสียใจเด้อยาย
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวแต่ตูเฮ็ดไปเดี๋ยวแต่ตูเฮ็ดไป
<laughs> นิทานด้วยครับพี่น้องนิทานเออ ยายครับเออยายจมแล้วครับพี่น้องนะเออจมว่าเงินไหลออกไหลออกโอ้ยเนาะคือเป็นตะเหลียตนแต่เนาะยายเอ้ยกันอ่า หลานเขยใหม่ก็บอกว่าสิเฮ็ดให้ยาย มั่งยายเมียแต่ว่าบ่ฮู้ว่าชาติใดเด้อยายเด้อ <laughs> ว้ายบ่ฮู้ว่าชาติใดเด้อยายเด้อนะเอาละนะนะชาติใดก็ท่าใส่เอารถยายเอ้ยบ่ทันชาตินี้ก็ชาติหน้าก็ได้ดอกเออบัดเตียเขาอันนี้เด้ บัดไอ้ บัดเตียเขาไอ้ ไอ้ถูกจับงานถูกขี้ตกปองนี่ยายใจเย็นๆใจเย็นๆยายยายต้องให้ความมั่นใจในตัวเขานำแม่อวยพรให้เขานำตัวยายโอ้ยยายอย่าเว้าจังซั่นเด้เขาสิไล่ยายออกจากบ้านเด้ <laughs> โอ้ยแต่เหลือตนยายเนาะเนี่ย ยายก็อยู่ซื่อๆแหละเอออย่าไปเว้าอย่าไปเว้าเว้าแห้งหลายเดี๋ยวเขาสิตกใจเดี๋ยวเขาสิจาดเขาสินี่กันบ่นึงบ่เนิดละ เสียใจรถนะเขาก็เว้าไว้แล้วว่าเขาสิพาร่ำพารวยพามังพามีกว่าอ่าอดีตไอ้ หลานเหลนหลนไอ้เขยของไอ้ยายนั่นแหละ ยายอย่าไปซีเรียสเนาะยายเนาะเออหรือว่ายายย่านว่าบ่ได้ใช้ชาตินี้เงินนะ <laughs> ก็ได้ไปแล้วเด้ นะค่าสินทรงค่าสินสอดค่าเงินมงเงินมันนั่นน่ะก็ได้ไปตั้งหลายล้านโมเมนติคือว่าต้องได้สี่ซ่าห้าล้านพูนก็ได้ข่าวบัดแท้ๆล้านเดียวบ่ล้านเดียวก็เห็นหอบอยู่น่ะ หอบแล้วได้ใช้บ่ล่ะหรือว่าเขาเอาเขาขอคืนแล้ว ในนิทานน่ะนะยายในนิทานน่ะอ่ะเสียใจโลดเสียใจในตัวไอ้ไอ้ยังเกาะหลานเขยโลดยายนะเสียตัวในหลานสาวโลดนะเขาพาลำพารวยอีหลีแหละนะจักสิรวยหยังล่ะจักสิรวยเครือ เออรวยรวยรวยแต่เขือรวยแต่บักเขือสิรวยแต่ไอ้ แต่หนี้แต่สินเนี่ยก็บ่ฮู้นำแล้ว <laughs> เอ้า คันเขาแบบว่าจังไดล่ะ คันยายอยู่บ่ทันใช้ ยายอยู่บ่ทันใช้ ยายก็กลับมานี่ตัว ยายก็กลับมาเป็นลูกกันตัว แม่นบ่ล่ะ ก็สิได้อยู่ใช้เงินบ่ดีหั่นล่ะ เออ แม่นบ่ยาย เออ นั่นแหละ โอ้ย อยู่ได้อีกโดนอยู่ดอกยาย สุขภาพแข็งแรงอยู่ เออ เห็นหอบเงินยิ้มเปื่อยๆอยู่น่ะ ในนิทานความฝันผมน่ะ นิทานในความฝันผมน่ะ เอ้ย ยิ้มเปื่อยๆอยู่พุ่นน่ะ ยิ้มได้จักคราวเนาะ บ่แม่นว่าจบงานแล้วเขาเอาคืนมาเนาะ <laughs> หรือยายไปเห็นอิหยังมา ยายเห็นเขาไปถอนเงินมาบ่ ฮะ ยายเห็นเขาไปถอนเงินออกมาบ่ โอ้ย มันก็ใช้ใช้ค่าใช้จ่ายหลายล่ะเนาะ จัดงานนั่นจัดงานนี่น่ะ เออ เดี๋ยวก็เงินออกเงินออก เออ ไม่ มันเป็นธรรมดาล่ะยายเอ้ย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะ เห็นเขาถอนเงินมาเขาก็ทุกสิ่ง เอ่อ การลงทุน อ่า ทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงเด้ เขายังว่าอยู่เด้ นะ แม่นบ่ เออ หรือว่าการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงอะที่เขาเว้ากันน่ะ ก็เป็นธรรมดาแต่เขาก็เว้าว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงยาย เออ ยายจ่มครับพี่น้อง ยายจ่มว่ามีแต่เงินไหลออกไหลออกนะพี่น้อง ตอนนี้นะ โอ้ย แต่เหลือตนยายเนาะ บ่เป็นหยังดอกยายเขาก็ไอ้ปงๆนะ เออ ตื่นเช้ามาก็ไปใส่บาตรนะ นั่งยามมื้อแลงมาก็นอนสมาธิ ท่องพุทโธพุทโธไว้ยายเอ้ย บ่เป็นหยังดอก เออ เข้าวัดทำบุญให้หลานสาวพาไปเข้าวัดทำบุญให้ลูกพาเข้าไปวัดไอ้พาไปเข้าวัดทำบุญเนาะ เออ มันจังบ่ได้อันนี้ มันจังบ่ได้ไอ้คิดหลายเนาะ คันไปคิดนำเขาหลายอย่าไปคิดนำเขาหลาย เขาเป็นผู้เจ้าของเงินเขายังบ่คิดหลายอยู่ยายเอ้ย บ่ต้องไปห่วงเขาดอก เออ อันที่ก็เสียแล้ว ไอ้เงินก็เสียออกไปอีก เออ เอาบ่เป็นหยังดอกยาย ถือซะว่าเฮ็ดบุญไปเนาะ <laughs>